สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีไข่ดองนํ้าปลานะครับผมมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับวันนี้คนละกี่ฟองเนี่ย7 ฟองด้วยกันคุณผู้ชม
ของผมแปด
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับหนูนี่
แซ่บเลยล่ะโอ้โห
น้ำจิ้ม
ประเดิมเลยพี่เกม
ลองชิมน้ำดองก่อนเลยคุณผู้ชม
น้ำปลาหรือว่าไอ้อันนี้โชยุ
โชยุผสมน้ำปลาแท้คุณผู้ชมแล้วก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวนะครับผมให้หอมๆแล้วก็เอาไข่นะครับผมลงไปดองนะครับ
แซ่บ
ไปได้ หอมฟุ้งเลย
เฮ้ย ซดแทนน้ำซุปเลยคุณผู้ชม
<laughs> อันนี้ผมใช้ไข่เป็ดนะคุณผู้ชมนี่
มันแตกยากหน่อย
มาครับผม กินข้าวด้วยกันจึ๊บป๊าดทู
เยิ้ม
เยิ้มเลยนี่ กินกัน
โอ้โหทั้งคำ
เหมือนกับเราต้มไข่ยางมะตูมอ่ะคุณผู้ชม
โอ้น้ำดองซึมไข่มากเลยวันนี้พี่เกม กลิ่นลึกซึ้ง8 คำแล้วโอเคไหม
แล้วแต่ <laughs> คนละถ้วยแล้ว คนละถ้วยแล้วคุณผู้ชม ใครจะกินกันได้กันแล้วแต่ครับผม
ถ้ามันไข่มันจะอิ่มง่ายนะครับ พลังงานเยอะมาก
อุ้ย
อุ้ย เอ้ยไม่แตกอะดูสิ
ได้ไหม
แตกแล้วแตกแล้ว
ไข่ อันนี้ไข่แดงเป็ดนี่มันจะหนึบกว่าไข่ไก่
แตกยากกว่า
ไข่ไก่มันจะละลายไปเลยนะคุณผู้ชมมันไม่หนึบนะ นี่มันจะหนึบ
มาเผื่อดองออกมานี่เละเอา พูดแซ่บมากเลยพี่เอ็ม
แมลงวันนี่อย่างไม่หลายเจ้ะ
ไข่ดิบไง
ใครไม่เคยต้องลองนะทุกคน
ของดีครับ
นี่
ทำง่ายๆเลยนะแต่ว่า ที่มันยากคือเทคนิคในการ กรองไข่ ใช่ไหมผมเคยลองทำเอง ประมาณ10 ลูกได้ประมาณ4 ลูกคุณผู้ชม คือแตกง่าย
แนะนำให้เอาไข่อะ ไปแช่ให้เย็นเจี๊ยบเลยคุณผู้ชม
น้ำแข็งอะ
แช่ให้มันเย็น แล้วมันจะ แยกไข่ขาวกับไข่แดงง่ายหน่อย
ใช่
ผมลองเอาไปต้มก่อนแล้วก็ลองเอาไป แช่เย็นแช่เย็นง่ายกว่า ต้มปุ๊บไข่ลุยไข่ยุ่ย
คือมันสูตรแล้ว
ไข่มันแตกไม่ได้ ต้องให้เย็น นี่สูตรใหม่ละ อุ้ย
โอ้เยอะมากเลย มาคุณผู้ชม
ซีฟู้ด
นี่ ฟิน แค่มีซีฟู้ดอะคือลงตัว
เต็มปากทั่วเลย
ตักสองนาทีข้าวจะหมด
ข้าวไม่ได้หุงข้าวก้นหม้อด้วยวันนี้ แค่นี้แหละมีแค่นี้กินแค่นี้เนาะคุณผู้ชม <laughs> ข้าวหมด ลืมครับผม
มาครับ
นึกว่าแม่หุงข้าวไว้แล้ว ที่ไหนได้ไปเปิดดูโอ้พระเจ้า
เอาป่งเนี่ยลง
โล่งโอโต๊ะเลยครับผมได้เก้าอี้แล้วครับผม
ละมุนละม่อมละมุนละม่อม เจาะ
นึกถึงข้าวเหนียวเลยคุณผู้ชมข้าวเหนียวจ้ำไข่อ่ะ ไข่ลาวา นี่ไข่ลาวา ดู ไอ้เจาะเจาะเจาะไอ้เจาะเจาะเจาะ
เยิ้ม
มาครับคุณผู้ชม ไข่ด้วยกันครับผมเพิ่มพลัง
โปรตีนเข้าร่างกายหน่อย
ความมันนี่เป็นเลิศ
สุดยอดนะ มันกว่าไข่ไก่ใช่ไหมพี่เกมเนาะ
อ้าวไข่เป็ดอะ
ไข่ไก่นี่แบบว่า มันไม่ค่อยมันเท่าตัวนี้นะ ไม่หนืดเท่าด้วยคุณผู้ชม
ให้ขาออกก็ได้นี่
แซ่บ
เฮ้ย
สดสดสดตักน้ำจิ้มให้ สดเลยสดเลย
ที่ไม่กล้าซดเพราะว่าช้อนตักน้ำจิ้มมาใส่เลยนะคุณผู้ชม
ไม่ได้หรอก อะไร
คุณผู้ชม
กินง่ายเพราะมันเป็นน้ำ ไม่คาวด้วย
ไม่คาวเลยเนาะ
ใช่ไม่คาวเลย โอ้ยน้ำ ไข่ขาว ไข่จะขาวไม่ขาวนี่ซดน้ำนี่รู้เลยนะกินมันอะ
จะหมดแล้วอ่ะ
เหลือ3แกน
แป๊บเดียวจะหมดแล้วทุกคน
<laughs> เร็วมากเลย
ทำไมมันอร่อยอ่ะ
นี่เกือบ10ลูกนะเนี่ย กินง่ายกว่าเอาไปต้มนะพี่เอ็มเอาไปต้มเนี่ยมันเป็นลูกแล้วเรากินยาก
ใช่
ทำอย่างนี้มันเป็นน้ำคุณผู้ชมสดเลย นี่มาครับ โอ้
เป็นโรคกินข้าวเหนียว2ลูกอิ่ม ดองคนละ7ลูก8ลูก
บ่อิ่ม
<laughs>
เนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยลงกระเพาะเลยเนี่ย
สิ้นเปลืองกว่ากันเยอะเลยอ่ะ โอ้ยคุณผู้ชม ลองทำครับลองทำ แม่ก็จะไม่ให้แตกแตกซะละ
โอ้พี่เอ็ม ไปถอดเสื้อนี่กล้ามฟูเลยนี่
เนาะ
โปรตีนโปรตีน เนี่ย ดู
โอ้ย เอาบ้าง เอาผมลูกสุดท้ายแล้วดิ คุณผู้ชม ไข่เป็ดดองน้ำปลาครับผม ลุยครับ
อยากรู้ว่ามันไม่คาวยังไงคือ มันเหมือนไข่ลวกอ่ะ โอ้โหให้ใส่อันนี้เดี๋ยว รากผักชี
ใช่ รากผักชี
แข็งปุ๊กเลย
มันอ่ะ
จี๊ด บ้าคุณผู้ชม
ของทำยาก
ต้อง คือต้องเหลือไข่ขาวไว้ใช่ไหมพี่เอ็มเนาะ
มีน้อย เดี๋ยวไข่ขาวมัน
ให้มันเคลือบ
กันมันแตกแค่
ไข่แดงนะ
นิดนึง
เนี่ย <laughs> เดี๋ยว
หมดแล้วว่า เดี๋ยวแล้ว
ข้าวคลุกไข่ <laughs> นี่เลย
หมดแล้วก็นั่งดูครับ เฮ้ยไม่ต้องสับ
ไม่ให้มันเข้ากับข้าวไง
แซ่บ
นี่ออกมาเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม เยอะมากเลย
ไม่น่ากินเลยอ่ะคุณผู้ชมทำอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่น่ากินนะ
มันเป็นโจ๊ก มันเละเกินอ่ะ
นี่ สีไข่
สดเลย โอ้ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อย่าซดดีกว่า มันแสบน้ำจิ้มโอ้โห ไปถึงซวงเลยคุณผู้ชม
สวง สวงอยู่ตรงไหนวะ
ตรงอกตรงอก
อ๋อตรงอก
ลิ้นปี่ลิ้นปี่
ไม่ได้สวงตรงนี้เจ็บถึงสวงอ่ะสวงในอ่ะ
อันนั้นหัวใจ
รอ ข้างหัวใจสวงในก่อน เนี่ยสวงในเนี่ย มันอกหักอ่ะ
หัวใจมันแบบว่าอยู่เฉียงออกมาจากทางซ้ายนิดนึง
อ๋อมันอกหักเขาบอกว่าเจ็บปวดมัน
หวานเจ็บเลยหัวใจเจ็บเบ้าตาไป
ทำอย่างโดนสด
ให้ไง <laughs> ใช่
อ๋อ ร้องไห้ขยี้ตาเนาะโอ้โหไม่นึกไม่ถึงเลยเนาะ เจ็บไหมล่ะโดนเขาชิงไปเจ็บไหมเจ็บใจไหม
ไม่เท่าไหร่ผมกินแล้ว
อ๋อเจ็บตา
ไม่เท่าไหร่
ร้องไห้
ไม่ค่อยได้ร้อง
เหรอ
คนนี้ก็เลิกไม่ได้ร้องเท่าไหร่
เลือกได้ครับผู้ชม
อันนี้นิดนึงมีนิดนึงอ่ะ
ตัวนี้ต้องโดบไข่หน่อยคุณผู้ชม ร่างกายต้องการโปรตีนสูงครับผม
ใช้แรงเยอะ
เพราะไปขุดดินทุกวันเลยขุดดินทำ จะปลูกทุเรียนนะผมขุดโหเป็นขั้น
โอ้แซ่บอ่ะ
อันนี้น้ำดองนี่เราต้องเอาไข่มาใส่อีกได้นะครับคุณผู้ชมเนี่ย
ให้อีก5 ลูกยังไหว
ได้
มันไม่เป็นเมือกละ
โอ้โหขนาดนั้นเลียจ้อนเลยอ่ะโอ้โห
มันล้ำอ่ะ
โอ้โหไปดีกว่าคุณผู้ชมแมลงวันก็ตอมนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมมาชวนคุณผู้ชมกินไข่ดองน้ำปลานะครับผมไม่ได้ดองนานเนาะ
ใช่
วันนี้ก็นานทีกินนะครับผมมันทำยากคุณผู้ชมเราแบบ
โอ้โหสุดยอด ใช้ความประณีตสูง
ต้องใช้ความประณีตไม่งั้นแตกนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปหาอะไรกินต่อเนาะ
หาอะไรกินละหมดแล้วอ่ะ
หาอะไรอย่างมาดองเอากุ้งเอาอะไรมาดอง
เข้ากันหมดแล้วอ่ะ เอาอย่างมาดอง
เอามาหาของมาดองหากุ้งหาอะไรมาดอง